เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสที่ 22 พฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame H4 นะครับ time frame H4 หลังจากที่มันได้มีการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เมื่อวานถูกไหมครับ สร้าง price action กลับตัว แต่สุดท้ายแล้วได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้แล้วก็ทุบลงมาเห็นไหมครับ คือการทำลาย price action อยู่ไว้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ ยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วก็ทุบลงมาถูกไหมครับ จากนั้นก็ไล่เคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ล่อ buy เพิ่มเล็กน้อย แล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์ต่อ แต่ไม่ถึงอีกรับ จากนั้นดึงไส้กลับพร้อมกับสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมครับ กดตัวลงมาชนรับอีกรอบนึงแต่ชนไม่สำเร็จรับ 3,300 ถูกไหม จากนั้นมีการยกตัวขึ้นชนต้านปิดอยู่เหนือต้านได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคาดการไว้เลยว่ามันคือ price action ฝั่ง buy เหมือนเดิม ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้าน week ทิ้งไว้ แล้วดึงไส้กลับ นะครับ เพราะชนต้าน week ทิ้งไว้มันมีคนที่เขาเล่น break out ถูกไหมก็มีการดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy ที่ buy ที่ break out แล้วจากนั้นก็เปิดแท่งใหม่ภายในเช้านี้ กดตัวลงทำไส้ นะครับ รับนี้ไม่สำคัญเนาะไม่มีผล กดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงรับ แล้วยกตัวขึ้นชนต้านอีกรอบหนึ่งที่เป็นต้าน week แล้วต้าน week เนี่ยถ้าเราไปดูใน time frame day เราจะเห็นด้วยว่ามันเป็นแม้กระทั่งต้าน day ด้วย เพราะฉะนั้นพอมันมีการชนอีกรอบหนึ่งก็คือการล่อ sell ถูกไหมครับ แล้วมันก็เลย break จนสุดท้ายแล้วตอนนี้วิ่งมาชนต้าน H4 ตรงนี้อีกต้านหนึ่งละ แปลว่าเดี๋ยวถ้ามันมีการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะ buy ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้มันคือช่วงกรอบสามเหลี่ยมแล้วที่มันบีบแคบลงเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันมาเด้งที่ตรงนี้เลยพอดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามันจะเบรกต่อ มันต้องมีการยกตัวขึ้นล่อ sell หลาย ๆ รอบที่ต้านนี้ เพราะตอนแรกมันได้มีการล่อ sell ที่ต้าน week แล้วต้าน day ไว้แล้ว แล้วก็มีการเบรกขึ้นมาถูกไหมครับ แล้วเบรกขึ้นมาประมาณ เกือบ 2,000 จุดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ sell ก็มีการโดน SL หรือไม่ก็โดนลากมาแล้ว 2,000 จุด เพราะฉะนั้นตอนนี้มันล่อ sell ไว้ที่ต้านใหม่แล้ว แปลว่าถ้ามันล่อเพิ่ม หรือมันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มีการย่ำราคาที่ตรงนี้ มันก็จะเบรกขึ้นไปอีก อย่างน้อยสุดมันก็ต้องเบรกขึ้นไปเลยเลยต้านนี้ผ่านไส้นี้ แต่ไม่ถึงอีกต้านนี้ แต่ถ้ามันชนอีกต้านนี้เหมือนกัน เท่ากับว่ามันก็ล่อ sell เพิ่มเดี๋ยวมันก็ไปต่อเนาะ เพราะฉะนั้น เหตุผลที่บอกว่าไม่ให้ sell เพราะอะไรครับ เพราะว่า price action ฝั่ง buy มันยังแข็งแรงอยู่แล้ว จุดกลับตัวฝั่ง sell ยังไม่ได้สร้างสำเร็จสมบูรณ์แม้แต่ครั้งเดียวเลย เพราะฉะนั้น พอมันยังไม่ได้สร้างสำเร็จสมบูรณ์แม้แต่ครั้งเดียวเรายังเข้าเล่น sell ไม่ได้ เพราะว่าการเล่น sell มันคือการสวนเทรนด์ตอนนี้ เพราะ price action มันเป็นของฝั่ง buy ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยน เนาะ ตอนนี้มันจะล่อ sell ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่ sell อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในจุดที่เสียเปรียบมาก แล้วถ้าไล่ sell มาตั้งแต่ข้างล่างตอนนี้ก็จะมีสิทธิ์ที่จะแก้ไม้ได้น้อยมาก เพราะว่ากราฟมันไปเรื่อยๆ แล้วโอกาสที่มันจะกดตัวลงมาหาไส้เนี้ยเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียด ก็อีกพักหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy มันก็จะต้องมีการยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell ที่ไล่ sell มา ถูกไหมครับ แล้วมันมีคนไล่ sell มากี่ต้านแล้วอย่างน้อยก็คือ 1 ต้าน 2 ต้าน 3 ต้าน 4 ต้าน 5 ต้าน แล้วมันอาจจะล่อไป 6 ต้าน 7 ต้าน ก่อนที่จะถึงจุดกลับตัวนี้แล้วมันค่อยมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ เพราะว่า 7 ต้านนี้มันมากพอที่จะทำให้คนที่ sell อยู่ ต้องยอม cut หรือไม่ก็ต้องล้างพอร์ตไปแล้วเหมือนกันเนาะอันนี้คือการคาดการณ์เพราะว่าการที่มันวิ่งประมาณนี้มันคือวิ่งรวมแล้วประมาณหมื่นกว่าจุด เพราะฉะนั้นหมื่นกว่าจุดมากพอที่จะให้พอร์ตคนส่วนใหญ่ล้างไปแล้ว แล้วมันค่อยมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ อาจจะไม่ถึงต้านนี้ก็ได้แล้วมาสร้างจุดกลับตัว หรืออาจจะชนต้านนี้แต่ไม่ถึงต้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยัง sell ไม่ได้ เพราะว่าเห็นไหมครับมันคือการล่อ sell เหตุผลที่ผมบอกว่าถ้ามันไม่ได้มีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วแข็งแรงเราจะไม่ sell ถูกไหมครับเพราะ price action มันเป็นของฝั่ง buy ตั้งแต่แรก แต่แค่เราดูใน time frame ใหญ่มันเป็น price action ฝั่ง sell ใช่ แต่เนื่องจากว่า price action ฝั่ง buy ใน time frame H4 ยังแข็งแรงอยู่เรายัง sell ไม่ได้เด็ดขาด เพราะส่วนใหญ่เราต้องอิง H4 เพราะ H4 มันอยู่กึ่งกลางของ time frame ทั้งหมดนะครับเนี่ยตอนนี้มันล่อ sell นะครับ มันมีการย่ำราคาเนี่ยดึงไส้กลับชน ดึงไส้กลับชน เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้าม sell sell ตอนนี้คือการโดนล่อ sell เนาะถ้าจะ sell อย่างน้อยสุดต้องตั้ง sell limit ไว้ที่เลยต้านผ่านไส้อย่างน้อยก็ต้องอีกต้านหนึ่งแล้วก็อีกไส้หนึ่งถ้ามันเบรกไปหาไม้ sell คุณมันมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับมาเคลียร์มีสิทธิ์ที่จะได้เก็บกำไร แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway ไปหาไม้ sell คุณไม้ sell คุณต้องปิด เพราะว่ามันการที่มัน sideway ไปเรื่อยๆ คือการที่มันล่อ sell เพราะฉะนั้นถ้าตั้ง sell limit ไว้แล้ว ถ้ามันวิ่งไปหาแบบช้าๆ ต้องปิด แล้วต้องไปหาไม้ sell ใหม่ เพราะว่ามันล่อ sell ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะเบรกเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ sell ตอนที่มันล่อ sell ตอนนี้มันล่อ sell ไปเรื่อยๆ ห้าม sell รอแค่ว่ามันมีการปิดแท่งเทียนของ H4 นี้ เห็นไหมปิดสำเร็จ กดตัวลงมาไม่ถึงรับเราค่อย buy แล้วถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาชนรับแล้ว แล้วมันปิดต่ำกว่ารับไอเนี้ยเราค่อยมองว่ามันคือ price action ฝั่ง sell ที่สร้างสำเร็จสมบูรณ์ แล้วทีเนี้ยพอมันยกตัวขึ้นเราค่อยเริ่ม sell แล้วหาทางแก้ปัญหาไม้ buy ซะนะครับ อันนี้ก็คือบอกล่วงหน้าไว้เลย เพราะว่าเราเห็นแท่งเทียนแล้วตอนเนี้ยถ้ามันปิดแท่งเทียนโดยที่มันยกตัวขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วมันสร้าง price action กลับตัวตรงนี้ ยกตัวกดตัวลงชนรับ อันเนี้ยคือ price action ฝั่ง sell มันพยายามที่จะสร้าง แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ชนต้านไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยไม่ได้เนาะ price action ฝั่ง sell ต้องรอให้มันกดตัวลงมาชนรับให้ได้ก่อน อันเนี้ยเราถึงจะเรียกว่าแข็งแรง แต่ถ้ามันไม่แล้วมันไม่ปิดต่ำกว่ารับไม่ได้นะครับ sell ไม่ได้เนาะสำหรับ H4 ก็ประมาณนี้ ส่วนสำหรับ Day สำหรับ Day ก็เห็นอยู่นะครับว่ามันก็ล่อ sell มาเรื่อยๆ ตั้งแต่เห็นไหมต้านเล็กๆที่อยู่ข้างล่างแล้วมันไล่ยกตัวขึ้นมา แต่ตอนแรกยกตัวขึ้นมาเกือบชน 3,300 แต่ไม่ชน ถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ล่อ sell เพิ่มแต่เปิดแท่งใหม่มาค่อยล่อ sell แล้วก็เบรกมา จากนั้นก็มาชนต้าน week ทิ้งไว้ เห็นไหมครับ แล้ววันนี้ก็เลยเบรกขึ้นไป เพราะว่าล่อ sell เพิ่มเติมแล้ว คือการสะสม volume ฝั่ง sell แล้วก็เบรกมา เพราะฉะนั้นตอนนี้จะ sell ไม่ได้เด็ดขาดเพราะอะไรครับ ถ้ามันยกตัวขึ้นตรงนี้ก็จะมีต้าน day อีก แล้วมันไม่มีไส้ให้เล่น ซึ่งไส้ตรงนี้มันอยู่ใกล้ต้าน day มาก ถ้ามันยกตัวขึ้น มันชนไส้แล้วมันดันเตลิดไปหาต้าน แปลว่ามันก็ล่อ sell เพิ่ม เดี๋ยวมันก็ต้องเบรกอีก เพราะฉะนั้นจะ sell สำหรับ day มันก็ควรที่จะเป็นไส้นี้แต่ไม่ถึงต้านนี้ เห็นไหมครับ ไส้สุดท้ายเลย เล่นได้แค่ไส้สุดท้ายนี้เนาะ Week ก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่า price action ฝั่ง buy ใน week ตรงนี้มันได้มีการสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ไม่สำเร็จก็จริง แต่ถ้ามันสมบูรณ์มันปิดอยู่เหนือต้านทั้งหมดได้นะครับ ภายในพรุ่งนี้มันไม่ดึงไส้กลับมาปิดอยู่เหนือต้านอยู่ต่ำกว่าต้านนะ แปลว่า price action ฝั่ง buy ก็จะแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้ามันปิดอยู่เหนือต้านได้ กดตัวลงมาอาทิตย์หน้าก็จะหาไม้ buy เหมือนเดิมเนาะก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตาม price action หลักด้วย price action ใหญ่ด้วย แล้วยิ่งถ้า price action ใน time frame ใหญ่อย่าง week อย่าง day เป็นฝั่ง buy แล้ว H4 ก็เป็นฝั่ง buy อันนี้จะดีเพราะทุกอย่างมันสอดคล้องกัน เราแค่รอให้มันมีการกดตัวลงไม่ถึงรับเราก็ buy แต่ถ้าเกิด price action ใน time frame ใหญ่เป็น buy แต่ price action ใน time frame เล็กเป็น sell เนี่ย คุณสามารถที่จะ sell ได้จริง แต่คุณต้องรู้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสร้างจุดกลับตัวแล้ววิ่งสวนไม้คุณเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่า price action ใน time frame ใหญ่มันคือฝั่ง buy อยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตระหนักไว้ตลอดต้องดู time frame ไว้ตลอดอย่าพลาดนะครับ เพราะเวลาพลาดแล้วมันจะวิ่งสวนทันทีเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาสอนทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ